ฮัลโหล สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนดนตรีครูกมว นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกการไล่เสียงขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะคะขลุ่ยรีคอร์เดอร์นักเรียนมีกันอยู่แล้วเนาะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะขลุ่ยรีคอร์เดอร์ เป็นขลุ่ยที่ เป็นขลุ่ยสากลนะคะ จัดอยู่ในประเภทเครื่องเป่าลมไม้ เราเรียนเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีสากลกันไปแล้วมีทั้งหมด 5 ประเภทถูกต้องไหม ได้แก่เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องสาย เครื่องลิ่มนิ้ว แล้วก็เครื่องกระทบนะคะขลุ่ยรีคอร์เดอร์เนี่ยถูกจัดอยู่ในประเภทเครื่องเป่า ลมไม้นะคะ เครื่องเป่าลมไม้หน้าตาของขลุ่ยรีคอร์เดอร์เป็นอย่างนี้ เป็นขลุ่ยเล็ก ๆ แบบนี้ บางคนอาจจะเรียกว่าขลุ่ยสากลนะคะ นักเรียนหยิบขลุ่ยของตัวเองขึ้นมาเลยนะคะ แล้วสำรวจดูขลุ่ยของตัวเองซิว่าจัดอยู่ใน รูปแบบวิธีที่ถูกต้องที่เตรียมพร้อมจะเป่าหรือเปล่านะคะ ลองสำรวจดูก่อนว่า 1 ปากนกแก้วตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่าปากนกแก้วเนาะ อยู่ตรงกับรูบังคับเสียงข้างหน้าตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ปากนกแก้วลงมาจนถึงรูเกือบสุดท้ายตรงนี้จะต้องอยู่ตรงกันหมดเลย ยกเว้น รูสุดท้ายตรงนี้ ตรงเนี้ยเขาเอาไว้ปรับสำหรับนิ้วก้อยบางคน บางคนนิ้วก้อยสั้น บางคนนิ้วก้อยยาวก็ปรับ ตรงนี้สามารถปรับได้หมุนไปหมุนมาเพื่อให้รองรับกับนิ้วก้อยของตัวเองได้นะคะ ข้างหลัง จะมีแค่รูเดียวแบบนี้เลย เป็นรูนิ้วค้ำนะคะ มีแค่รูเดียวแบบนี้ใช้สำหรับนิ้วโป้งค้ำไว้หรือว่าปิดเสียงไว้นั่นเองนะคะ ปากขลุ่ยที่เป็นแบนๆเว้าๆอย่างนี้หันเข้าหาตัวนะคะ ตรงนี้มันจะแบนๆเว้าๆแบบนี้หันเข้าหาตัวเลยนะคะอ่ะหันกลับมา ทีนี้มาดูวิธีจับขลุ่ยรีคอร์เดอร์กันนะคะ เราจะมือซ้ายของเราไว้ข้างบน เริ่มจากที่นิ้วโป้งก่อน นิ้วโป้งแปะเข้าไปข้างหลัง รูข้างหลังตรงนี้ นิ้วชี้รูแรก นิ้วกลาง นิ้วนาง นะคะ ต่อไปนิ้วก้อยเราไม่ใช้นะ นิ้วก้อยมือซ้ายเราไม่ใช้ เราใช้มือขวาต่อไปเลย เริ่มที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยนะคะ อย่างที่บอกนิ้วก้อยตรงนี้สามารถปรับได้ เมื่อกี้ครูรู้สึกว่ามัน ยันนิ้วครูมากไปหน่อยก็ปรับให้มันพอดี ให้นิ้วก้อยมันพอดีกับตรงนี้นะคะ วิธีจับขลุ่ยรีคอร์เดอร์ทั้งสองมือแบบนี้ มือบนนิ้วก้อยไม่ใช้ มือล่างนิ้วก้อยปิดให้ถึง นะคะ โอเค เมื่อจับได้แล้วเรามาเรียนรู้โน้ตในแต่ละ เสียงในแต่ละนิ้วว่าแต่ละนิ้วเราปิดแล้วจะได้เสียงอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่โน้ตแรก ปิดหมดแบบนี้ทุกคนปิดหมดแบบนี้อยู่เนาะปิดหมดแบบนี้เราจะได้เสียงคือเสียงโด โด พอเปิดขึ้นไป1นิ้วเป็นเร ต่อไปเปิด1นิ้วเป็นมี ต่อไปเปิด1นิ้วเป็นฟา ต่อไปเปิด1นิ้วเป็นซอน ไล่ขึ้นไป ลา ที ต่อไปเป็นโดสูง โดสูงจะมีการสลับนิ้วเล็กน้อย เปลี่ยนจากนิ้วชี้มากดนิ้วกลางที่รูที่2 เปลี่ยนจากนิ้วชี้เมื่อกี้เรากดรูแรก เปลี่ยนมากดนิ้วกลางรูที่2 สลับกันอย่างนี้นะคะ จากทีเป็นโด อ่ะโอเค ทีนี้มาเริ่มจากที่โน้ตต่ำที่สุด เสียงโด โดต่ำที่สุด เวลานักเรียนเป่า ค่อยๆใช้ลม อย่าตะคอก อย่าตะเบงลมออกไป เพราะว่าเสียงที่ได้มันจะเป็นเสียงที่ไม่ถูกต้อง ค่อยๆเป่านะคะ ค่อยๆเป่า โน้ตแรก โด เป่าให้ได้เสียงแบบนี้ นักเรียนใช้ลมเบาๆ ลมบางๆ ถ้าใครใช้ลมแรงมันจะกลายเป็นไง มันจะเป็นเสียงที่ไม่ถูกต้องนะคะ ใช้ลมเบาๆ บางคนไม่ได้แบบนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนั่นก็คือ นักเรียนอาจจะปิดนิ้วไม่สนิทหรือเปล่า บางนิ้วไหนที่มันเปิดออกมาไม่สนิทหรือเปล่า มันก็อาจจะทำให้เสียงมันไม่ต่ำได้นะคะอ่ะลองเป่าโดพร้อมกัน 3 4 ต่อไปจากโด เปิด1นิ้วจะกลายเป็นเสียง เร นะคะอ่ะเสียงเรคือแบบนี้ เหมือนเดิมใช้ลมให้เบา อย่าตะคอกลมลงไปนะคะ อย่าเป่าให้แรงเกิน เสียงมันจะแหลมขึ้นมานะคะ เร ต่อไปเป็นมี มี เปิดอีกนิ้วหนึ่งเป็นฟา อีกหนึ่งนิ้วเป็นเสียงซอน โอเคนะคะ ลองเป่าติดกัน โด เร มี ฟา ซอน โด เร มี ฟา ซอน นะคะ ลองเป่าติดกันโน้ตละ2จังหวะ หมายความว่า โด เร มี ฟา ซอน โน้ตละ2จังหวะ โอเค พร้อม 3 4อีกครั้งหนึ่ง 3 4 ได้นะ มือล่างได้แล้วนะอ่ะลองขึ้นไปมือข้างบนซอน เปิด1นิ้วจะกลายเป็นเสียง ลา มือขวาไม่มีให้กดโน้ตแล้ว แต่ยังต้องช่วยไปพยุงขลุ่ยอยู่นะคะ เราจะไม่เป่าแบบนี้ เราจะไม่ยืนเอามือไขว้หลังแบบนี้นะคะ อีกมือหนึ่งต้องช่วยพยุงไว้ เมื่อกี้ปิดที่ซอน เปิด1นิ้วเป็นลา เปิด1นิ้วเป็นที แล้วก็สลับเป็นเสียงโด ปิดนิ้วกลาง เปิดนิ้วชี้ขึ้นไปอ่ะ ฟังเสียงซอน ซอน ลา ต่อไปเสียงที นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ และสุดท้ายเสียงโดสูง ปิดแค่นิ้วโป้งข้างหลังกับนิ้วกลางรูที่2ข้างหน้า ได้ให้ได้โดสูงแบบนี้ โอเคนะคะอ่ะ ซอนลาทีโดติดกันเลย โน้ตละ2จังหวะเหมือนเดิมพร้อม3 4อีกครั้งหนึ่ง3 4โอเคอ่ะ กลับไปตั้งแต่โดต่ำเราจะไล่ตั้งแต่โด เรมีฟาซอนลาทีแล้วก็มาถึงโดสูงจากต่ำขึ้นไปถึงสูงโน้ตละ2จังหวะโน้ตละ2จังหวะนะอ่ะพร้อม3 4ได้ไหมอีกครั้งหนึ่ง3 4ขึ้นได้แล้วลงด้วยไล่ลงด้วย ไล่ลงก็ต้องเริ่มจากเสียงที่สูงที่สุดเมื่อกี้ไล่ลงไปเสียงที่ต่ำที่สุดเสียงที่สูงที่สุดเมื่อกี้คือเสียงโดสูงโด ที สลับนิ้วดีๆนะอย่างงงนะโด ที ลา ซอน ฟา มีเรโด ขาลงจะยากนิดนึงตอนนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะคะอ่ะเริ่มที่โดสูงพร้อม3 4ระวังนิ้วก้อยแหลมนะระวังแหลมนะบางคนคุมลมไม่ดีนิ้วเสียงนิ้วล่างอาจจะแหลมได้อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่ง โดสูงไล่ลงมาโดต่ำพร้อม3 4 ทีนี้เอามารวมกันตอนขึ้นกับตอนลงเอามารวมกันนะคะแปลว่าโดสูงเราจะต้องเป่าทั้งหมด2รอบโดสูงเป่าทั้งหมด2รอบโดเรมีฟาซอลลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเรโดโอเคนะ2จังหวะเหมือนเดิมพร้อม3 4ทันไหมนะคะลองไปฝึกดูนะคะฝึกไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงเพื่อให้เราคุมลมของตัวเองให้ได้คุมนิ้วของตัวเองให้ดีนะคะแล้วเสียงที่ออกมามันจะ perfect แน่นอนนะคะวันนี้เท่านี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย